สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เวลาใหม่กับมวยจริงสปริงนิวเหมือนเช่นเคยนะคะกับการวิเคราะห์ฟันธงนะคะ
ครับ
แล้วก็มาพร้อมกับกูรูวงการเซียนมวยด้วยนะคะ วันนี้กับดิฉันเอมม่า
ครับ
สุลัยมานและก็อาจารย์ยชช์ปรีดาแพทอง
ยศปรีดาไปทองคำนะฮะ
ค่ะ
วันอาทิตย์ก็จะเป็นเอมม่า สุลัยมานกับ
พี่ตีสุวรรณเจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่เดี๋ยวบางครั้งเนี่ยนะคะพี่ตีบอกว่าวันเสาร์เนี่ยอยากจะมาแจมเขากัน3คนด้วยนะคะแต่ช่วงนี้เดี๋ยวขอปรับตัวในการตื่นเช้าก่อน
ตีสุวรรณนะฮะ อ่า อ่าได้ได้ อ้าวไม่เป็นไร
<laughs> นะคะเขาบอกว่า
ถ้าตัวไม่มาเอาเสียงเข้ามา
เสียงเข้ามาก็ได้นะคะเพราะว่าแฟนๆบอกว่าวันไหนไม่ได้ยินเสียงพี่ตีหรือว่าเห็นหน้าพี่ตีนะคะไม่กล้าดูมวยไม่สบายใจจริงๆนะคะแหมกลายเป็นโลโก้ประจำรายการของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะโดยเฉพาะ
ครับ ไม่สบายใจ ครับ อือฮึครับ ถูกครับ ฮะตี
วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะไป
ตีสปริงนิว ครับ
ดูมวยนะคะช่อง7กับพี่ตีนะคะ
อืม
นึกว่าเดินกับดาราค่ะ
อ๋อใครดาราครับ
พี่ตีค่ะพี่ตีสิคะ
เอมม่าหรือพี่ตี <laughs> อ๋อตีเขาเป็นดาราอยู่แล้วครับตีเขาเป็นดาราช่องเจ็ด
แฟนๆโอ้โห แฟนๆมวย แฟนๆมวยทักนะคะเปลี่ยนเวลาแล้วทำไมไม่บอกอะไรอย่างนี้เอาเปิดมาเมื่อกี้จะจบพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้ผมอยู่สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ค่ะ
ถล่มทลายโทรศัพท์บอกเอ้ารายการหายไปไหนรายการหายไปไหนประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ ไม่
ไม่ได้ดู
ได้หายนะคะเพียงแต่ว่าเราปรับเวลาเพื่อที่จะเอาใจแฟนๆบัตรมวยให้มีเวลาในการเดินทางไปชมมวยที่สนามมวย
ครับ ครับ เอ้า
นะคะได้มากยิ่งขึ้น
เขาดูจากมือถือได้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้
ดูจากมือถือได้แต่บางคนบอกว่าแฟนไม่ให้ใช้สมาร์ทโฟนกลัวจะไลน์คุยกับกิ๊กนะคะก็เลยให้ใช้ธรรมดาก่อนนะคะเอาละค่ะมาพูดถึงข่าวสารวงการมวยนะคะเราต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านเมืองไทย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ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  อ่ะ ครับครับครับ
PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่า2บุญเยี่ยม
ครับ
เดิมนะคะเขาคว้ารางวัลอะไรคะอาจารย์
ครับ มวยดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งจะมอบกันในเดือนธันวานี้แหละครับ
โอ้โห ค่ะ
พอดีโชคดีได้เป็นกรรมการอยู่ด้วย นะฮะจาก
นะคะ
20 คนที่เสนอเข้ามา
ค่ะ
3 คนสุดท้ายในรอบที่
ค่ะ
2 ก็จะมี ซุปเปอร์แบงค์มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต
ค่ะ
พาพยัคฆ์จิตเมืองนนท์แล้วก็เมืองไทยสองบุญเยี่ยม
นะคะ
โหวตทั้งสุดท้ายมีกรรมการ 6 ท่าน
ค่ะ โอ้โหเลือกไปที่เมืองไทยนะคะเพราะว่าฟอร์มการชกในปี
4-2เมืองไทยได้ไป ครับผม
2557 ที่ผ่านมาเขาแพ้แค่2ครั้งส่วนแพ้ผู้ไปแก้มือเอาชนะน็อกคืนอีก
ได้ ชนะแพ้โพแก้วชนะน็อกโพแก้วชนะอะไรของคุณวิทยา
ค่ะก็มีชนะ
ห ยกวิทยา
ยกวิทยาเพชร 40,000 ล่าสุด
ที่ใต้แล้วก็มาชนะที่ลุมพินี
ชนะยอดมวยอย่างเป็นเอกมาอีกด้วย
และล่าสุดเนี่ยสำคัญเลยชนะเป็นเอกก็คือเป็นมวยระดับถ้วย
ค่ะ โอ้ top 10 นะ
พระราชทานเหมือนกัน ครับ
นะคะก็เรียกว่า
ก็เลยได้มาก็ขอแสดงความยินดี
ได้รางวัลไปนะคะ
กับ เสียแขกพีเคนะฮะได้เข้ามาในไฟแรก
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ยอดมวยแถมไปเลย
โอ้โห
นะฮะครับ
นะคะนี่ก็เป็นความเก่งกาจแล้วก็เป็นในเรื่องของการส่งเสริมนะคะอาชีพมวยไทยนะคะของนักมวยรุ่นใหม่ๆที่อยากจะคว้าตำแหน่งนี้นั่นก็คือรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำปี
ครับ ก็ยังมีอีกหลายรางวัลครับไม่ต้องซีเรียสใครที่ไม่ได้นะฮะของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬามวย
2557 ก็ยังมีอีก
ของสมาคม ผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทยก็ยังมีอีก
ก็มีเหมือนกัน ก็ยังมีเหมือนกันนะคะ
จะเป็นถ้วยใหญ่ฮะในประมาณเดือนเมษายนนะครับ
ค่ะ ที่จริงดิฉันหาภาพไปแล้วนะ
ฮะ
ภาพของเมืองไทยแต่ว่าไม่รู้ทีมงานอาจจะ เกาหูอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ได้ขึ้นภาพเมืองไทยเดี๋ยวแฟนๆอาจจะไม่เคยเห็นหน้านะคะเดี๋ยว
ฮะ เมืองไทยสอบุญเยี่ยมแหละคนเดียวกัน
ค่ะ คนเดิมนะคะ
นะฮะครับ
มาดูรายการที่น่าสนใจนะคะเป็นศึกมวยไทย
เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ดีกว่าคุณเอมม่า
ปอประมุข วันจันทร์เลยเหรอคะวันจันทร์
วันจันทร์เป็นศึกเพชรเจ้าพระยาที่เวทีมวยราชดำเนินครับจันทร์ 15 ธันวาคมนะฮะก็เป็น
ค่ะ ค่ะ ก็เป็น ของใครคะ
ผลงานของเสี่ยยุริสุวิทย์โกยยืนยงครับคู่เอกก็หนึ่งเทพสิ
ค่ะเจอกับใครคะ
หนึ่งเทพสักมิเจอกับวีรชัยววิวัฒนานนท์
ค่ะ
นะฮะเป็นมวยที่น่าจับตามองทั้งคู่
ส่วน นะคะมาดูวันที่2ก็ต่อเลยนะคะวันอังคารที่16ค่ะกับศึกปอประมุขนะคะ
ครับ
ไปเจอกันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรานะคะก็คู่เอกเขาบอกว่าเป็นช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยเจอกับชนะเพชร91รุ่งโรจน์
ครับ ฮะ สรุปว่าถอนไปแล้วครับ
อ้าวเปลี่ยนไปแล้วเหรอคะคู่เอกเป็น
คู่เอก ก็เป็นยอดแสนเชิงไฉนดอนเมืองพบกับประกายทองสจวิชิตเมืองแปดริ้วนี่ 115 ปอนด์
โอ้โห ค่ะ
นะฮะนี่เป็น วันอังคารนะฮะวันพุธครับเป็นศึกเพชรวิเศษครับคู่เอกครับคู่เอกก็จะเป็นการพบระหว่างขุนหารสิทธิ์ธงศักดิ์กับเพชรบุญค้ำ
ค่ะ
FA กรุ๊ปนะฮะ
ค่ะ
วันพฤหัสที่18เป็นศึกบางระจันนะฮะของท่านพลตำรวจตรีประจวบเปาอินผู้นำรายการเป็นแสงดาวสกิติชัยกับเพชรรัตน์ววิวัฒนานนท์วันศุกร์ครับวันศุกร์เพชรปิยะของเสียตังที่เวทีลุมพินีครับก็เป็นการพบกันระหว่างเพชรยโสดับรันสารคามต่อน้ำหนัก2 ปอนด์ให้กับศิลปะไทยบางกอก 2007 นะฮะ112 114 เป็นคู่เอกครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็เวทีมวยต่างจังหวัดก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะ
แสดงว่ารายการมวยจริงสปริงนิวนี่ดูกันทั่วประเทศ
แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
รายการไหนไปที่ไหนฮะ
น่าสนใจก็คือวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะที่จังหวัดยะลานะคะศึกมวยไทยเทิดไทยองค์ราชันนะคะคือกล้าเสียงระเบิดไปจัดที่ยะลานะคะเป็นความร่วมมือระหว่าง
ฮะ อ๋อ ไม่เขาคนในพื้นที่ไม่เป็นไร
สอบต.นะคะแล้วก็
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
ใช่ค่ะเป็นการร่วมมือกันระหว่างสมาคมมวยไทยอาชีพภาคใต้นะคะนำโดยทางด้าน
โดยเกียรติศักดิ์มูดอครับ
นะคะแล้วก็ทางด้านนะคะทางด้านผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของสอบต.นะคะท่านพิทยารัตนพันธ์ท่านคนนี้
บางลี
เน้นในเรื่องของกีฬาที่ต้องการสร้างความสมานฉันท์ในพื้นที่มากโดยเฉพาะเรื่องของกีฬาปัญจศีลัตแล้วก็มวยไทยท่านนี้นะคะสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะคะก็อย่าลืมนะคะไปเจอกันได้วันที่
ครับ อ๋อ ครับ
16 นะคะที่โรงเรียนคณะราษฎรนะคะจังหวัดยะลานั่นเองและก็ยังมีอีกนะคะสำหรับรายการอีกหนึ่งรายการของเกียรติเพชรค่ะ ไปนู่นเลยค่ะอีสาน
สัญจร
นะคะ
เกียรติเพชรเจ็ดสีสัญจร
ก็ วันที่ 22 ธันวาคมนะคะที่วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษนะคะกับ ศึกนะคะมวยอีสานชมรมมวยสยามภาคใต
นี่ครับภาพขึ้นแล้วนะฮะ
้ นะคะขออภัยภาคอีสานนะคะซึ่งก็ร่วมมือกับเกียรติเพชรเจ็ดสีด้วยก็มีคู่มวยหลายตัวที่น่าสนใจคือเอาดาวดาราช่องเจ็ดนะคะไปโชว์ตัวไปต่อยให้คนอีสานได้เห็นถึงฟอร์มการชกแบบสดๆเลยนะคะ
ครับ ผมเห็นหนวดนะฮะแป๋งดับแป๋งนะฮะนั่นใช่เลย
<laughs> ไปด้วยนะคะก็อย่าลืมค่ะอยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปติดตามชมมวยได้นะคะทุกรายการที่เรานำเสนอมาในช่วงเวลานี้แต่ช่วงนี้ค่ะเราจะขออนุญาตพักกันแป๊บหนึ่งนะคะช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับมวยจระแสงจะเป็นใครติดตามได้ค่ะ
ครับ ครับผม
ที่ค่ายมวยอิมิเน้นท์แอร์แห่งนี้นะคะนอกจากจะได้รับรางวัลค่ายมวยมาตรฐานยอดเยี่ยมหลายปีซ้อนแล้วนะคะยังมีนักมวยดังๆหลายคนค่ะที่กำลังมีฟอร์มจรัสแสงในขณะนี้นะคะหนึ่งในนั้นก็คือรุ่งอุบล อิมิเน้นท์แอร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเอครับ
ชื่อน้องเอ๋นะคะน้องเอ๋เนี่ยนี่แชมป์ล่าสุดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
แชมเปี้ยนคอนนะคะ
ครับ
นอกจากแชมป์นี้แล้วมีแชมป์อื่นอีกไหมคะ
มีครับยังมีแชมป์มวยรอบหมาแดงยาฆ่าหญ้าตาหมาแดงของช่อง3แล้วก็มีอดีตแชมป์ของเวทีมวยอ้อมน้อย
ค่ะ ค่ะ
118 และ 115 ครับ
โอ้โหฝีมือขนาดนี้เนี่ยนะคะสมแล้วค่ะที่เรามาเจาะในช่วงของมวยจรัสแสงนะคะต่อยมวยมานานกี่ปีแล้วคะ
ถ้ามาอยู่กรุงเทพถ้าเข้ามากรุงเทพเลยก็ประมาณ10
ค่ะ
ปีได้ครับ
10 ปี
ครับยังไม่รวมอยู่ที่บ้านนอกครับก็ราวๆถ้าต่อยมาก็ราวๆก็ประมาณสัก10 18 ปีได้มั้งครับ
โอ้โหนะคะก็เรียกว่าสั่งสมประสบการณ์สั่งสมฝีมือต่างๆอาวุธมือต่างๆจนมาคว้าเข็มขัดหลายเส้น
ครับ ครับ
นะคะในเวทีมาตรฐานของกรุงเทพมหานครด้วย
ครับ
เส้นไหนที่เราภูมิใจมากที่สุดคะ
เป็นทุกเส้นนะครับเป็นนักมวยเป็นเกียรติประวัติที่ได้แชมป์ภูมิใจทุกเส้นครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือยากทุกเส้นเลยคือเราไม่ได้ไปหยิบฉลากมาไม่ได้เอาเงินไปซื้อมาแต่เราได้ด้วย
ครับคิด ครับ ครับแล้วครับผม
ความสามารถของเรา
ก็มีภูมิใจคือแชมป์มวยรอบ2มวยรอบคือยาคายาตามหมาแดงกับแชมป์มวยรอบฮอนครับ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นทัวร์นาเมนต์ครับไม่ได้ต่อย
ค่ะ
ไฟต่อไฟคนเดียวต่อคนเดียวนี่มันคือ 7-8 คนรวมกันครับ
อ๋อก็คือคัดมาจนเราเก่งที่สุด
ครับจนเอามาชิงที่หนึ่งครับ
นะคะ โอ้โหแสดงว่าไม่ธรรมดานะคะ
ครับใช้ความลำบากต่อยประมาณ 6-7 เดือนเกือบปีอย่างนี้ครับต้องคุมน้ำหนักต้องอะไรเยอะแยะครับผม
อ๋อ นะคะแต่ก็ความสำเร็จก็เราก็คว้ามาได้
ครับ ครับ
นะคะโปรแกรมการซ้อมทุกวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ซ้อมปกติครับถ้ายังไม่มีรายการก็ซ้อมเรื่อยๆพอมีรายการก็สักอาทิตย์2อาทิตย์ค่อยเร่งหนักๆอัดหนักๆครับครับผม
นะคะทุกวันนี้เนี่ยนอกจากนะคะวงการมวยจะให้ในเรื่องของเข็มขัดลายเส้นให้เรามาแล้วเนี่ยนะคะให้อะไรกับเราอีกบ้างคะ
มวยคือเท่ากับให้ชีวิตใหม่ได้เลยครับจากเด็กบ้านนอกไม่มีกระตังใช้ก็
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็
ปล่อยเงินกู้
มีตังครับมี
ปล่อยเงินกู้เลย
<laughs> ไม่ประมาณนั้นครับมีตังมีอะไรได้ครับผม
ค่ะ ให้ชีวิตใหม่นะคะแล้วก็ให้อาชีพด้วยให้ชื่อเสียงเงินทองด้วยทุกวันนี้เนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยมีคนมาทักทายมาขอถ่ายรูป
ให้ชีวิตได้เลยครับ ครับ ครับเยอะเยอะครับครับ
โอ้โห เรียกว่าณเดชน์กับรุ่งอุบลนี่สูสีเลยนะคะ <laughs> นอกจากในเรื่องของอาชีพมวยที่เรารักแล้วนะคะเรามีคนไหนคะที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษคะสำหรับนักมวยที่เป็นไอดอลในดวงใจของเราอะค่ะ
ไม่ขนาดนั้นนะ อ๋อเป็นดนเปครับหนึ่งอุบลศิลป์เลิศชัยครับ
ค่ะทำไมถึงชอบ
เป็นคนอุบลด้วยกันครับแล้วก็เขาตัวเล็กฝีมือเก่งครับ
อ๋อ
เก่งมาก
แล้วมีการหยิบนะคะความร้ายกาจอะไรของเขาเนี่ยมาใช้กับการ ใช้การต่อยของเราเองบ้างคะ
ครับก็มีพัฒนาไปเรื่อยครับตามกระแสครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วปกติเนี่ยเราต่อยมวยโอ้โหคว้าแชมป์มาหลายเส้นขนาดนี้นะคะอาวุธมวยแบบไหนที่เราโอ้โหเห็นแล้วไม่อยากเจอเลยนักมวยในสไตล์แบบไหนที่แบบ
อาวุธที่ไม่อยากเจอครับ
นะคะ
ทุกรูปแบบ ไม่อยากเจอทั้งนั้นแต่ครับ
มวยแบบไหนมวยแบบไหนที่เราแบบ
อ๋อแบบ
ต่อยยากอ่ะเออ
เอาแบบต่อยากคือ มวย กลัวศอกนะผมเป็นคนกลัวศอก
แล้วมีการแก้ทางในการที่จะให้หายกลัวศอกไง
กลัว ครับ ปกติกลัวคนกลัวมันมักจะไม่ค่อยโดนนะ
อ๋อเหรอ
มันชอบหลบหลีกอะไรของมันไปเรื่อยครับมันก็
<laughs>
ต่อยมวยมา18 ปีแตก2 แผลครับ
อืม
ยังมีแตก
คือยังมีความอุตส่าห์ที่อุตส่าห์มาโม้ให้เราฟังว่าต่อยมวยมาตั้งนานนะคะแตกสองแผลเอาสักแผลที่สามให้เดี๋ยวพี่สับให้ไหมคะ
ไม่ไหวแล้ว
อะไรนี่ไหมคะ
กลัวมากเลย
<laughs> กลัวศอกแต่ว่าคือไม่ค่อยได้เจอศอกแล้วเวลาเจอศอกเนี่ยแก้ทางยังไงคะ
ครับ ครับ ก็เราก็หลบหลีกครับใช้ความ
อืม
ไหวพริบในสายตาหลบหลีกเอาครับไม่อยากเจอครับ
อืม อืม
ไม่อยากมีแผลบนใบหน้า
นี่ก็ไม่หรอ
หมดเลย
เดี๋ยวเป็นนายแบบไม่ได้นะคะเอาละค่ะนอกจากนะคะที่จะต่อยมวยเก่งขนาดนี้แล้วนะคะมีแชมป์หลายเส้นขนาดนี้แล้วนะคะเส้นความหวังครั้งต่อไปนี่อยากได้เส้นไหนต่อ มาประดับบารมีให้เราต่อ
ทุกเส้นนะครับของมาตรฐาน
เอาหลังเลยเอาหลังเอาล่าสุดเลยที่จะได้
เอาหลักเลยนะ
อยากได้ไหนอยากได้ไหนตอนนี้ที่กำลังจะเอื้อมถึงแล้วอะไรมีไหมใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยังครับพอตอนแรกมีแววๆว่าจะได้ชิง118 ของช่อง7แต่ตอนนี้ฟอร์มลูดแพ้ไป2ไฟล์ละ
ค่ะ อ่า
ของความหวัง
ทำก่อนทำก่อน
ต้องความหวังน้อยลงละตอนนี้
ไม่เป็นไรนะคะถึงความหวังจะน้อยลงแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นอยากจะยังเชียร์ตามเชียร์แล้วก็ดูผลงานของทางด้านรุ่งอุบลอยู่นะคะให้รุ่งอุบลค่ะฝากอะไรนะคะถึงคุณผู้ชมที่กำลังติดตามผลงานของเราอยู่ค่ะ
ครับก็มวยไทยเป็นกีฬา เป็นอาชีพและเป็นกีฬา ที่ดี ถ้าเป็น อาชีพก็ได้ตังค์เยอะนะพูดถึงได้ตังค์เยอะแต่ถ้านักมวยที่รู้จะเก็บมีเยอะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่รู้จะเก็บเล่นงานพนันเที่ยวเสเพก็หมดเพราะตังค์ในการต่อยมวยได้มาง่ายและมักจะไปง่ายด้วยครับ
ถูก เห็นด้วยกดไลค์เลยค่ะ
ครับผม
นะคะเดี๋ยวสู้ๆทุกไฟแน่นอนเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะกลับเข้าสู่นะคะช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะคะกับการฟังข้อมูลเชิงลึกในการวิเคราะห์วิจารณ์มวยวันนี้นะคะกับทาง มวยของวันเสาร์นะคะเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนั่นเองแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เราไปชมรุ่งอุบลเป็นไงคะ
ฮะ ธรรมดาเนี่ยนะมวยเขาเรียกมวยจรัสแสงจะออก
ค่ะ
แล้วก็จะคาบเกี่ยวกับมวยออกทีวีแต่นี่ผ่านไปแล้วนะก็คือรุ่งอุบลซากามิ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไร ก็คือเหมือนกับว่า
ไม่คนเขารออยู่ไง เพราะถ้าออก มวยจรัสแสงแล้วไม่พลาด
ไม่ค่อยพลาด
<laughs> ไม่พลาดไม่พลาด
เดี๋ยวจะเปลี่ยนช่วง
อันนี้ก็เลยพลาดไปนะฮะ
เป็นมวยชี้เป้าพรุ่งนี้เจอได้แน่นอนพรุ่งนี้จรัสแสงบอกไว้แล้วคุณผู้ชมคะต่อยแน่นอนรายการมวยดีวิถีไทยแต่จะเป็นใครนั้นติดตามดูเลยนี่เราจัดให้
และ นั่นแน่ <laughs> มี
อย่างน้อยวันละตัวนะคะ มาดูมวยศึกเจ้ามวยไทยช่อง3วันนี้นะคะถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.นะคะจนถึงเวลา 14 น.นะคะคู่แรกค่ะเป็นการพบกันระหว่างดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพญานะคะพิกัด 115 ปอนด์นะคะเจอกับโอเล่สิทธินิวัฒน์นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นมวยจาก โอ้โหอันนี้บอกว่า
ไม่คือคู่นี้เป็นมวยรอบ ฟุกเทียนกรุ๊ปครั้งที่
ฟุกเทียนกรุ๊ป
11 เมื่อเช้านี้ดาวพยัคฆ์มาแม่มาขาดนะฮะ
ค่ะ
114.6 ขาดจุด4นะฮะ
ค่ะ
ส่วนโอเล่มา 115.4 ลดจุด4นะครับ
คู่นี้ไป
คู่นี้นะฮะ ฟอร์มสุดท้ายคล้ายๆกันครับดาวพยัคฆ์ครั้งแรกแพ้เมสซี่นะครับครั้งที่2ชนะดอกไม้แดง
ค่ะ
ส่วนโอเล่นี่ครั้งแรกชนะดอกไม้แดงครั้งที่2แพ้เมสซี่
ค่ะ
นะฮะ ก็จะมีโอกาสถ้าใครชนะเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบนะฮะ
นะคะอาจารย์ชอบไปที่ใครคะ
ดาวพยัคฆ์นี่เป็นมวยสูงยาวนะฮะหน้าเสือจ่าแปะนะฮะแสงมรกตส่วนโอเล่นี่ของก๊กตอหมูหวานประเภทเตะหนักต่อยรุนแรงต้นต้นลุ้นโอเล่ปลายปลาย
ค่ะ
ดาวพยัคฆ์นะครับก็
เอาเป็นว่า
หนึ่งในมวยจรัสแสงก็คือดาวพยัคฆ์
ค่ะมองไปที่ดาวพยัคฆ์เหมือนกัน
ผมไปดาวพยัคฆ์ครับเอียงไปนิดๆนะฮะ
เหมือนกันเลย
เอียงไปนิดๆนะฮะดาวพยัคฆ์
เหมือนกันเลยนะคะคู่ที่2ค่ะมงคลแก้วสอสมหมายนะคะเจอกับยอดเพชรสอสมพงษ์กับพิกัด126น้ำหนักเป็นไงคะเมื่อเช้านี้
ครับ เป็นมวยรอบเชลลิวล่าพลังแกร่งนะครับ
ค่ะ
มงคลแก้วมา 126.2 และจุด2ยอดเพชรหรือเจ้าแสงฤทธิ์สุรนารียิมมา 125.8 ขาดจุด2นะฮะ
ค่ะ
มงคลแก้วนี่ครั้งแรกชนะอาวุธเล็กครั้งที่2แพ้แก้วกังวานนะฮะส่วนยอดเพชรเนี่ยมาเสริมแทนเจ้าอาวุธเล็กนะฮะ
อืม
ด้วยการชนะศักดิ์มงคลและสุดท้ายแพ้ขุนศึกแบบไม่น่าแพ้
อืม
นะมงคลแก้วนี่ของสมหมายบางกะปิเขาเป็นมวยฝีมืออาวุธดักโต้ดักแทงดีจัดจ้านเก๋าเกมมีความเชื่อถือสูง
ค่ะ
ยอดเพชรนี่เป็นมวยซ้ายเรียกว่าจังหวะฝีมือออกเหลี่ยมออกเชิงดีมากเลยนะฮะแล้วก็ ถ้าทีต่อทีเนี่ยมียุบมีย่นก็คงจะรู้แล้วนะว่าผมชอบใคร
อืม มองไปที่
เพชรมงคลแก้วสอสมหมายครับ
ชอบเหมือนกันเลยนะคะวันนี้มงคลแก้วสอสมหมายนะคะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
มาดูคู่เอกนะคะคู่ที่3ค่ะปตท.เพชรรุ่งเรืองนะคะมาเจอกับโชคสกามิซึ่งมาเสียบล่าสุดเลย
ล่าสุดเลยนะในช่วงเช้าเองพิกัด
ค่ะ
146 ปอนด์ครับปตทมา 145.2 ขาดจุด8ส่วนโชคเนี่ยมา 146 พอดีครับปตทแพ้ยอดเหล็กเพชรอแสงทวีที่ราชดำเนินและสุดท้ายชนะนพกิจกกรรมนาถที่ราชดำเนินเหมือนกันโชคนี่ชนะน็อกนพกิจกกรรมนาถยก4ที่ทีวีสี7สุดท้ายแพ้
อืม
มานะศักดิ์สจเล็ก เมืองนนท์ที่ราชดำเนินปตทนี่เป็นมวยเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงครับบูเปิดเกมชนตลอดนะครับส่วนโชคเนี่ยเก๋าเกมเตะต่อยซ้ายรุนแรงมีศอกซ้ายดีนะฮะวันไหนถ้าอ้วกเนี่ยได้เรื่องเลยคือชนะแน่แต่ถ้าไม่อ้วกนี่ยุ่งนะฮะสภาพร่างกายผมถือว่าความพร้อมเป็นรองด้วยนะร่างกายก็ไม่ดีไปที่ปตทเพชรรุ่งเรืองครับน่าจะดีกว่าโชคซากามิครับ
ค่ะ อืม มองไปที่ใครคะ ค่ะ อันนี้ เอามวยที่ยืนพื้นก่อนมวยแทนนะคะ
ใช่ถูก
มาดูทางด้านคู่ที่4ค่ะอินทรีเหล็กราชานนท์นะคะเจอกับมังกรเงินผลไม้ปลากัดยิบอันนี้อัปเดตล่าสุดแล้วด้วยนะคะ
ล่าสุดเลยครับชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ครับอินซีเด็กมา 126.6 ขาด 1.4 ส่วนมังกรเงิน ผลไม้ประกาศยิมนี่มา 128 พอดี
ค่ะ
อินซีเหล็กชนะยอดกฤษดาลูกเหนือปัตตภีที่ลุมพินีและสุดท้ายโชว์ที่ช่องเจ็ดสีชนะอัยราสิทธิ์เจ๊ติ๋มที่ทีวีสี7นะครับ
ค่ะ
มังกรเงินนี่พระเอกภูทรครับมีชนะก้องเมธีสิทธิ์ป้อมปืนที่101และก็มาโชว์ให้แฟนๆช่องเจ็ดสีได้ดูเมื่อเดือนตุลาครับแพ้1พิชิตเดอะเบสอุดรนะครับอินทรีเหล็กนี่ของวิชัยราชานนท์แข็งแรงแข็งแกร่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ส่วนมังกรเงินเนี่ยพระเอกภูทรวันไหนถ้าเป็นมวยไม่ชั่งน้ำหนักสบาย
อ่ะ คู่ที่สนุกแน่นอน
นะฮะแล้วก็ความพร้อมเป็นรองด้วยไม่ต้องถามเลยครับว่าชอบใคร
นะคะ อินซีเหล็กแน่นอนอันนี้ชอบเหมือนกันเลยนะคะ
อินทรีเหล็กราชานนท์ครับ ครับ
มาดูทางด้านพี่ตีดีกว่านะคะว่า
เคยจำได้ไหมฮะถ้าชอบเหมือนกันหมดเนี่ย
ค่ะ มักจะไปด้วยกันแต่วันนี้ไปด้วยกันค่ะไปรุ่งเหมือนกันมาดูพี่ตีดีกว่าว่าชอบเหมือนกับเราสองคนหรือเปล่านะคะพี่ตีสีวัสดีค่ะ
ไปด้วยกันเลยครับ ไปรุ่งโอเค ไปที่อาจารย์ต สปริงนิวสวัสดีครับคุณตี
สวัสดีครับ
พี่ตีค่ะคู่แรกนะคะดาวพยัคฆ์โอเล่ชอบใครคะ
คู่แรกนะครับ
ค่ะ
คู่แรกดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพยาครอบโอเล่คู่นี้ครับผัดแพ้ผัดชนะมวยตัวเดียวกัน
ครับ
ครับแพ้เมสซี่ชนะ
อ่า
ดอกไม้แดงครับ
อ่า
คู่นี้ผมชอบไปที่หน้าเสือแสงมรกตครับผมชอบดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพยา
อ่า
นี
ครับ
ชอบจ่าแปะว่างั้น
่ ไปเหมือนกัน3คนเลยนะคะพี่ตีคู่นี้คู่ที่ 2 ค่ะมงคลแก้วกับยอดเพชรค่ะ
ครับผม คู่ที่สองครับมงคลแก้วสสมหมายนะครับหรือปราบปรามเพชรราชภัฏเดิมนะครับพบกับยอด
ค่ะ
ครับ
เพชรนะครับมวยคู่นี้ครับ IQ มวยครับเหลี่ยมตัวมวยครับอยู่ที่มงคลแก้ว
ค่ะ
ส่วนมวยตั้งรับอยู่ที่ยอดเพชรวันนี้ผมชอบไปที่มงคลแก้วครับน่าเสือสสมหมายน่า
ค่ะ
ไปด้วย
จะดี
นี่เหมือนกัน
กัน
กว่าครับ
เลยนะคะคู่ที่3ค่ะปตท.กับโชคค่ะ
คู่นี้ครับปตทเพชรรุ่งเรืองกับโชคซากามิครับคู่นี้ครับโชคเอามาเสียบแทนกันทันหันนะครับ
ค่ะ
มวยคู่นี้ครับวันนี้เป็นการจัดจริงๆแล้ววันนี้ครับอ้อมน้อยเป็นการจัดของทีมงานเกียรติเพชรนะครับ
อ่าอ่า
มวยคู่นี้ครับปตทมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงโชคเป็นมวยจังหวะฝีมือไม่ชอบใน วันนี้ครับวันนี้ไม่น่าจะหนีรอดครับปตทตีอยู่แน่ผมชอบไปที่ปตทเพชรรุ่งเรืองครับ
ค่ะ นะคะเหมือนกันอีกแล้ว
น่าจะชนะโชคซากามิ
คู่ที่ 4นะคะจะชอบมวยพี่วิชัยหรือว่ามังกรเงินคะ
ไปด้วยกัน
คู่นี้นะครับมังกรเงินมาเสียบแทนกับทันหันเมื่อวัน
ค่ะ
พฤหัสเย็นหรือวันศุกร์นี่นะครับ
ค่ะ
คู่นี้ครับจริงๆแล้วนะอินซีเหล็กมวยในรายการนะครับรู้ตัวนานกว่ามังกรเงินเพราะคู่นี้ยกมาแทน คู่เจริญทรัพย์กับสวยงามนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ อินซีเหล็กมีการเตรียมตัวอยู่ครับของวิชัยราชานนท์หน้าเสือการเตรียมตัวดีกว่ามังกรเงินผลไม้ปากัดซึ่งเป็นทหารเรืออยู่แถวจันทบุรีนะครับ
ค่ะ
มวยคู่นี้พระเอกภูธรวันนี้ก็ยังแจ้งเกิดลำบากแน่ครับวันนี้เจอเหลี่ยมตัวอินซีเหล็ก
ของแข็ง
ไม่น่าจะผ่านครับชอบไปที่อินซีเหล็กราชานนท์ครับ
แล้วตัวเดียวอันเดียวล่ะคะตัวเดียวอัน
เอาแล้ว
ตัวเดียวอันเดียวนะครับตัวเดียวอันเดียวผมชอบไปที่มงคลแก้วสอสมหมายครับมวยหน้าเสือแข็งค่รับ
เดียวล่ะ นี ค่ะขอบคุณค่ะพี่ตี
ขอบคุณครับตีสปริงนิว
ครับผม
ค่ะเป็นฉายาใหม่แล้วนะคะขอบคุณมากสำหรับ
ครับ ฮะ
ครับพรุ่งนี้เจอกันครับคุณเอม่า
ข้อมูลมวยวันนี้ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ครับผมโชคดีครับ
และอาจารย์ล่ะคะ
ครับสวัสดีครับ
ผมชอบปตทครับน้ำหนักตอนนี้ราคาน้ำมันลงด้วย
ค่ะแต่เอมม่าชอบดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพญานี่ที่เด็ดของเอมม่า
ชอบปตท เอาละ แต่สรุปว่า เหมือนกันทุกคู่
ค่ะแต่ที่เด็ดต่างกันอย่างเดียวนี่นะคะไปเลือกเอา
และส่วน แม่ออกตัวไว้เลย
ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกับพี่ตีสุวรรณได้ใหม่ในรายการมวยจริงสปริงนิวเวลา
นะฮะ ครับ
10 โมงเช้าหลังข่าวต้นชั่วโมงนะคะเราสองคนต้องขอลากันไปก่อนค่ะขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ